โอ้ยโอ้ยดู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  ใหญ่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 
อ้วนนี่ใหญ่เว้ย
โอ้โหแม็กโดนอีกตัวนะนุ่น ผมพลาดนะโดน
อุดไว้สักพัก
ปรากฏตำนะครับเนี่ย โอ้โหเต็มเงี้ยงเลยฮะ
อุดแล้วปล่อยไว้สักพัก
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมนะช่างณเดชน์ จากเข้าสวน ทำงานมาเสร็จเรียบร้อยก็ <laughs> รดน้ำ ผักรดน้ำทุเรียนก็เปียกหมดเลยนะวันนี้จะพาไป ทอดแหกันนะครับตอนกลางวันเลยเนาะ ส่วนใหญ่จะทำแต่กลางคืนนะทอดแหช่วงนี้แต่ว่าวันนี้มีเวลานะครับก็จะพาไปทอดกลางวันกันเนาะหมายเป็น ลำคลองหรือลำห้วยในหน้าแล้งเนี่ยครับมันก็จะน้ำเหลือน้อยๆเนาะก็จะขาดเป็นห่วงห่วงแอ่งๆนะเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะครับวันนี้ว่าจะหมานไม่หมานเนาะ ไปกับทีมงานชุดเดิมนะพรานมิตรครับถือกล้องอยู่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็นี่ครับแหพรานมิตรนะ สภาพล้างน้ำแต่ว่า ยังไม่ได้สางพวกใบอะไรออกเลยเนาะก็เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะครับวันนี้วันนี้มากัน สี่คนเนาะ มีผมนะครับช่างณเดชน์ แล้วก็มีพรานมิตรนะครับแล้วก็แม็กเนาะแล้วก็มี ลูกชายผมอีกคนนะน้องคนนั้นครับ ดูนะครับพรานมิตรเล็งละ
ตรงไหนอะ
นี่ครับ วันนี้มาหว่านแหกันเนาะกับ อ่าหมายเป็นคลองธรรมชาติเป็นลำห้วยนะ หน้าแล้งครับก็จะเหลือน้ำประมาณนี้เนาะ โอ้ยมีขึ้นแล้ว โอ้ปลาซ่า ปลาซ่าปลาขี้ขมเต็มเลยครับนี่โอ้ดู ทุกคนมีมุมกล้องของตัวเอง พันมิตรเล็งหมายแล้วนะ น้ำก็จะไม่ลึกมากนะครับ ลำห้วยน้ำขาดขาดแบบนี้เนาะ ไปแล้วครับ การทอดแบบนี้เราก็จะทอดสาวก่อนเนาะถ้าเกิดว่า มีปลาใหญ่กระตุกแรงๆเนี่ยเราก็ค่อยกดตีนแล้วก็งมเนาะ ถ้าเป็นปลาดุกปลาช่อนเนี่ยถ้าสาวมันจะไม่เข้าเผานะครับ ต้องงมจับนะ แต่ถ้าเป็นปลาเล็กๆเนี่ยปลาฉลาดปลาซ่าปลาตะเพียนเนี่ยก็สาวได้เลยครับ นี่ กดนะครับ นี่นะ ตัวสวยเลย ตัวสวยเลยครับกดตัวนี้ ไปต่อครับ โดนครับทีนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยดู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  ใหญ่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  โอ้จับเลยโอ้ยสองตัวสองตัว
งมเลยงมเลย
งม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 
จับก่อน
มีสองตัวมีสองตัว
สองสาม
ถ่ายเลยยกเลยยกใส่กล้องเลย โอ้ตัวโต
ตรงนั้นในตัว
ร้อยเหงือกเป็นเปล่า โอ้
สองสามตัว เป็นไง
ดูเลย
กดต่ำ
เฮ้ยใช่เหรอ อุ้ยเจ้าวะ
ปรากฏต่ำกูก็
ปรากฏอ่ะ ปิ่นกันนะ
จับดีๆจับดีร้อยเหงือกดีๆเดี๋ยวหลุดดิ้นหลุดหาง สองมือสองมือ
กดไหม กดไหม
ยกไปใส่กล้องเลย นี่ฮะโอ้โหดู
เคยขีดแล้วนะ เน็ตเอาถุง
ว่าเห็ดเป็นอะไรอ่ะ
ปล่อยดูปล่อยไป
เจอปะ
เจอเจอแล้ว ปลาเจอแล้ว
กี่ตัวนะมิต
โอ้สองสามตัวเนี่ยเห็นโดดสามตัว โดดขึ้นหน้าน้ำ
ตัวใหญ่ด้วย
สองกับสามเนี่ย
กดตรงไหนอะ
ก็ไม่สองตัวกับสามตัว
นี่ครับโอ้โหดูไซส์อุ๊ยมีอีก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 
มี
มีอีกมีอีก
เจอนะ ตรงไหน
โอ้โหดูครับ
นั่นนั่นนั่นต้องเข้ามาปรากฏตรงนั้น
เลอะเลยนะ ดูกันอีกนะ
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปกลับ
โปะแผลไว้
โอ้แล้วผมพลาดนะครับ โอ้ดู
โอ้นี่ใหญ่เว้ย
โอ้โหแม็กโดนอีกตัวนะนุ่น ผมพลาดนะโดน
อุดไว้สักพัก
ปรากฏตำนะครับเนี่ย โอ้โหเต็มเงี้ยงเลยฮะ
อุดแล้วปล่อยไว้สักพัก
ตอนนี้คือปวดมากๆครับ
เดี๋ยวก็ดูด
ใช้ ใช้ ยาฉุนนะ ยาสูบครับห้ามเลือดไว้ก่อนแล้ว นี่นะ ดูตัวครับโอ้โหเบลเลอร์เลย
ตัว
สามตัวปากเนี้ยครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เด็ดครับ
สาม
ดูอีกอาจจะมีอีก
ด้วยอาอาจจะมีอีกเพราะว่ามันโดดกี่ตัวก็ไม่รู้เห็นปุ๊บปัดปุ๊บปัดหมด
ไม่พอถึงนู่นเลย
ยังว่ามันอีกนะ นู่นแม็กโดนอีกตัวสี่ครับผม โอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เออค่อยๆเอาออกกันนะฮะ <laughs> โอ้โหปากนี้หมานปลาตะเพียนฮะตัวเบลเลอร์เลย
ดูหน่อย
แหมติดเสร็จหลังเลยนะ
โดนละสี่ตัวครับ
นี่ไหนอะ
ไม่ออก
ดูไหมครับสองมือสองมือจับหางไว้หน่อยเออโอ้ดูเด็ดเลย โอ้ นี่ครับโอ้โหดูพานมิตรเอาไปตัวนี้ โอ้ โอ้ยปากนี้โคตรหมานฮะ
หลักตัวนี้เกือบโล
<laughs> แล้วก็แม็กนะมาคู่กันเลยฮะของแม็กเล็กหน่อยเนาะแต่เมื่อกี้ไปสองไปสองตัวแล้วนะ โอ้ เด็ดมากๆครับ
คิดแม่งหลุดจะมาไม่ฮาเลยนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคนถ่ายเนี่ยกำลังปวดดึบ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 นะ โอ้โหดูยกโชว์ทิ้งยกโชว์ทิ้ง
เออกำลังดูลองอยู่
โอ้โหดู เจอปลาตะเพียนสี่ตัวไปปากนี้เกือบเต็มถุงอวนนะฮะ <laughs> โอ้ยหมันหมันครับผม อ่ะมาดู โดนปลากดตำนะครับโอ้สวยอีกแล้วนี่ น่าจะเป็นเงี้ยงกระโดงเต็มเงี้ยงเลยฮะ อุดอุดแผลด้วยยาฉุนนะแต่ว่าเลือดยังไม่หยุดครับ แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้โคตรปวดเลย โอ้ ช่าง ช่างณเดชน์นี่แย่ โดนประจำเลยนะปลากัดบ้าง เหยียบน้ำบ้างตกน้ำบ้างปลาตำบ้างโอ้ ชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อย มาทำให้ดูทีไรนี่ <laughs> ลงทุนตลอดเลยครับปลากัดก็รักษานิ้วอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะหายนะโอ้ เดี๋ยวตามให้ดูกันเรื่อยๆนะยังยังไม่เลิกครับยังไปต่อ <laughs> แต่ปวด โดนใหญ่ๆสี่ตัวแล้วก็มาดู
ตัว สี่ตัวไซส์สวยๆเลย
ดูนะ
มาดูไอ้นี่ฮะ ที่โดนไปตัวไม่ใหญ่นะแต่โดนเงี้ยงกระโดงเนี่ยฮะ เต็มหยักเลยอ่ะโอ้โหปวดมากๆครับ
เบาๆนะอย่าเพิ่งดึงแรง
โอ้ กำลังจะงมจับปลาตะเพียนฮะแต่ว่า น้ำมันตื้นด้วยครับน้ำแค่ประมาณเข่าเองเราก็ต้องแบบ นั่งคานนั่งงมจับเนาะแล้วพอดีเข่ามัน ไปเสียบพอดีช่วงกระโดงหลังมันพอดีครับ
เอาขึ้นไปเลยทีนี้
แล้วก็ปลาเล็กๆอื่นๆก็ยังได้อีกสี่ห้าตัวนะพวกปลาตะกับปลาอะไรเงี้ยฮะ
เอาไปแกงส้มไอ้กดอะ
ปลาตะกับปลากดเล็กๆแล้วก็ ปลาซ่านะครับนี่
ตัวไหนเล็กๆก็ปล่อยทิ้งไปเลย สั่งเอา
ไปแล้วครับตรงตามไปดูกันครับ ดูนะครับ รอบนี้โดนสองตัวนะ กระสูบตัวหนึ่งกับปลากดนะครับ ผ่านมิดเล็งหมายแล้วนะ ไปครับ โดนแล้วครับ ปลาอะไร ปลาซ่านะ โอ้นู่นนู่นนู่น
ช่อน
ช่อนนะช่อนน้อยเหรอ
ช่อนน้อย
จะเข้าเผาหรือเปล่าออกหายมั้ง
เออไม่เข้าเผาด้วยว่ะ
<laughs> ปากติดอวน
เขายังเขาแล้ว
เออเด็ดเด็ดเหยื่อปลาโดเหยื่อปลาโด <laughs> ตัวเล็กพันมิตรยนต์ปล่อยนะครับ โน่นโน่นตัวตัวตัวแม็ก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  <laughs> เหยื่อชะโดเรานะ
เดี๋ยวค่ะ
ปากนี้ก็ไม่ได้นะ ก็งานหว่านแหนี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะหว่านทุกดอกทุกทีนี่ก็จะได้ทุกทีนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะไอ้ไม่ได้ก็เยอะนะครับที่เราตัดออกนะ <laughs> เราก็จะคัดบางช็อตบางจุดที่ว่า มันได้ปลาจังหวะสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
ไม่น่าก็ขาดแล้วจ้ะกั้นในที่หายวอดหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับ ปากนี้ก็ โดนปลาซ่าเล็กๆหลายตัวนะก็ เล็กเกินก็ปล่อยไปมั่งเนาะนู่นแล้ว
ไม่มีเลยนะ
เอาบ้างปล่อยบ้างนะครับ ตัวไหนเล็กจัดแล้วก็ ปล่อยมันไปก่อน อย่างตัวเนี้ยถ้าปลดมันไวๆไม่มีอะไรครับปล่อยมันไปก่อนฮะ ปากนี้โดนนะ ปลาซ่าตัวเบลเลอร์เลยครับโอ้โห นี่นะการ หว่านแหทอดแหนะครับแล้วก็งมเนาะ
อ้วนมันจม
ครับ โอ้ปลาซ่าบานเลย
ไหนวะ
ปลาเล็กๆบานเลย
เห็นแต่กลับคามาตัวเดียว
เยอะอยู่ล่างเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เนาะ โอ้หลายตัวครับ
ไปตัวอยู่
ปลาซ่าปลาตะกับนะ นี่ โอ้โน่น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 หลายตัวหลายตัว โอ้โหบานเลยครับ โอ้ ลุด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 แม่เอ้ยลุด <laughs> บานเลยบานเลย นี่ ปากนี้ทั้งตะกับทั้งปลาซ่านะ โอ้หลายตัวครับ นี่แล้วก็ปลาช่อนน้อยตัวนึงเนาะ ไปทำเหยื่อปลาชะโดกันนะครับ
ใหญ่กว่านี้ กลับงั้นสิ เฮ้ย
เกือบเกือบเกือบ
ไอ้นี่เอานะ
ก็เดี๋ยวปลดกันออกให้หมดเนาะ ปากนี้นี่เกือบสิบตัวนะครับ นี่ อ่ะกลับมาแล้วนะครับ มาดูกันฮะโอ้โหโคตรเยอะครับ นี่ เยอะมากเลยครับวันนี้ กับการทอด ปลาตอนกลางวันนะครับหมายเป็นอ่า ลำคลองหรือลำห้วยน้ำขาดในหน้าแล้งเนาะนี่ฮะ
นี่
ดูความนิดยกฮะ <laughs> ดูตัวครับผมนี่ตะเพียนนะเบลเลอร์ครับเป็นกิโลฮะตัวนี้ โอ้ได้มากี่ตัวยกโชว์ยกโชว์ครบสี่ตัว
โอ้ยจำหมดที่ไหนล่ะ
เอาเอาขึ้นมาให้ได้เออ
สอง
ได้สี่ตัวปากเดียวนะสี่ตัวเลยนะ
สี่
สี่ตัวเลยนะนี่โอ้ยกสูงเลย นี่ฮะ ปากเดียวนะสี่ตัวเลยอ่ะแล้วที่เหลือก็เป็นปลาเล็กๆนะครับพวกปลา ตะกับเนาะแล้วก็ ปลาช่อนนะที่เราจะมาทำเหยื่อปลาชะโดเนาะแล้วก็ส่วน ที่เหลือมีเยอะๆอีกกับปลาขี้ขมหรือปลาซ่านะครับนี่ กับการหาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านเนาะ นี่นะครับกับการหาปลาตะเพียนใหญ่ๆวันนี้เนาะก็ถือว่าหมานมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าถ้าชอบคลิปไหน ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคลิปไหนไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าเนาะก็จะมีหลากหลาย พยายามทำให้มันหลากหลายขึ้นนะครับวิธีนู้นบ้างวิธีนี้บ้างกลางวันบ้างกลางคืนบ้างน้ำจืดบ้างน้ำเค็มบ้างเนาะก็จะได้ดูกันไม่เบื่อนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ